ความแตกต่างของ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคนะครับ ในรัฐบาลหนูผีนะฮะ ก็จะมีความแตกต่างตั้งแต่ตอนสมัยรัฐบาลอุ้งอิงกับเศรษฐานะ คืออันนั้นอ่ะปกติอะอ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ เพราะว่าวันนี้เพิ่งไปทำฟันมา ทีนี้ตอนที่เป็นไออ่ารัฐบาลอุ้งอิงนะครับผมเราจะผูกกี่ซี่ เราจะแบบว่าแค่ฟันก่อนนะเอาคือเอาง่ายๆแค่แบบเศษวัสดุมันก่อนนะแต่ว่ามันยังไม่หลุดออกมานะ คือเขาก็เจียแล้วเขาก็ทำใหม่ให้หมดเลย สามารถเบิกได้หมด นะ แต่ไอ้ที่มันผุอ่ะมันก็เบิกได้ปกติอยู่แล้ว แต่ปกติที่ก่อนน่ะ เออ นะเขาก็ให้เบิกได้นะฮะ อันนั้นเป็นรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเศรษฐานะ แต่พอมาเป็นไอ้รัฐบาลหนูผีเนี่ย เหมือนสาธารณสุขจะจำกัดงบหรือยังไง หรือจะเอางบไปโกงกินกันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าแบบไอ้ตรงที่ผุอ่ะเขาก็จะเอากล้องมาถ่ายนะ คือต้องละเอียดอ่ะ ต้องแบบเอ้ยผุจริง อ่ะ อันเนี้ยเบิกได้ปกติเหมือนเดิมนะเขาก็ทำการอุดให้เหมือนเดิม แต่มันจะมีไอ้เศษวัสดุที่แบบมันทำมาหลายปีเนาะ มันก็กร่อน พอกร่อนนี้เนี่ยมันก็เกิดคมไงฮะ แต่ว่าวัสดุนั้นอ่ะมันยังไม่หลุดออกมาจากฟัน อันเนี้ยคือหมอเขาบอกอันเนี้ยคือเบิกไม่ได้ เขาจะไม่ทำให้ ก็คือเอาง่ายๆอ่ะถ้าเกิดผมจะได้ทำไอ้ตรงที่มันก่อนเนี้ยก็คือวัสดุอ่ะมันต้องหลุดออกมาจนแบบเห็นฟันเป็นรูโบอ่ะ เออ มันถึงจะทำให้ได้นะ ซึ่งไปเปรียบเทียบกับตอนรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนะ เนี่ย อย่างที่ผมบอกครับผมเนี่ย แค่มันก่อนน่ะ เขาก็จะแงะออกมาแล้วเขาก็จะเจียฟันให้ใหม่ แล้วก็ทำให้ใหม่แบบสวยๆเลย เราก็จะได้ฟันแบบไม่มีคมอ่ะ <laughs> ถามว่าเนี่ยเรื่องสาธารณสุขเรื่องความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างเงี้ยทำไมรัฐบาลอุ๊งอิ๊งหรือรัฐบาลเพื่อไทย หลายๆรุ่นเขาก็ใส่ใจในเรื่องสุขภาพของประชาชนเป็นอย่างดีนะฮะ ต่อให้แบบ คือคือเรียกอะไร มันก็ไม่ถึงขั้นที่แบบว่าโอ้โหต้องให้มันผุแบบ จนเห็นโพรงจนเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วถึงจะเบิกได้อะแต่แค่แบบว่าเป็นนิดๆหน่อยๆก็เบิกได้แล้วอะ ถ้าคุณภาพชีวิตประชาชนมันดีอะประเทศชาติมันก็จะพัฒนา คนมันก็จะมีกำลังใจในการใช้ชีวิตในการที่จะหางงหาเงินนะ เออ เนี่ย สาธารณสุขเราอะสามสิบบาทคือแม่งทำมาดีมาก แต่พอเป็นไอ้รัฐบาลหนูผีนี่นี้ปุ๊บอะโอ้โหจำกัดนู่นจำกัดนี่ บางทีอะหมอก็ทำให้นะ เขียนเบิกไปแม่งบอกไม่เข้าเงื่อนไขแปลว่าอะไรครับ หมอแม่งก็เสียตังค์ฟรี คือเสียค่าวัสดุทำให้เราอะฟรี ทีนี้หมอมันจะมาเรียกเก็บกับเราย้อนหลังมันก็ไม่ได้ไง ถูกไหม นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมพวกหมอตามเอกชนหรือว่าหลายๆคลินิก อะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาถึงแบบไม่อยากจะเข้าโครงการ สามสิบ บาท ก็เพราะมีไอ้รัฐบาลแบบนี้ไง ไอ้รัฐบาลหนูผีแบบเนี้ย พอเขาเบิกไปแม่งก็เหลี่ยม กรณีนี้ไม่จ่ายกรณีนี้เบิกไม่ได้ ก็แปลว่าหมอเสียตังค์ฟรี เขาก็ไม่อยากเข้าโครงการเลยครับ และใครที่เดือดร้อนสุดท้ายก็เป็นประชาชนไง <laughs> แม่งเอ้ยเหี้ยเพื่อไทยก็ทำมาดีๆ มึงมาทำเสียอีกแล้วนะ ไอ้รัฐบาลหนูผี อ่ะ ก็ลองฝากไว้คิดนะครับ ประสบการณ์นี้ใครเจอก็มาเล่ากันฟังได้นะ